สวัสดีสวัสดีนะครับผม อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็เซ็ตผมเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าผู้ชายอย่างเรานะฮะ จะเซ็ตผมอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายอย่าหยุดสวยนะครับ ไม่งั้นผู้หญิงจะสวยกว่า เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> บางทีเรามีงานฮะ เราก็ต้องไปแต่งหน้าเองใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เราแต่งหน้าเองมันเป็นอะไรที่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ผมเลยไปถอยมาเลยครับผม อ่า เป็น foundation ใหม่นะครับ ตัวนี้เลย ikemen นะครับ ได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น สามารถปกปิดได้ดี ควบคุมความมันนะครับ และที่สำคัญคือกันเหงื่อด้วย เขาผลิตมาทั้งหมด สอง เฉดสีสำหรับผิวผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นสีสำหรับผมเองนะครับ เป็นสีแทนนะครับ คนผิวขาวเขาก็มีให้นะฮะ ก็จะเป็น Asian White Foundation Skin นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูเนื้อครีมก่อนครับอ่าโอ้โห เนื้อครีมกับสีผิวของผม ดูดิ มันค่อนข้างที่จะ match กันแล้วแต่งแล้วไม่ลอยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ใต้ตาก่อนนะครับ อืมอืม มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ผู้ชายคนไหนที่ไม่ชอบแต่งหน้าตัวนี้ครับเหมาะมากๆนะครับ เพราะสามารถเป็น everyday look ได้เลย make up no make up นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยแต่งหน้ามาก่อนนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ จะเห็นเลยว่าการแต่งหน้าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ foundation ตัวนี้นะครับ มีกันแดดด้วย มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะครับผม เห็นไหม แป๊บเดียว ดูเนียนกริบแล้วที่สำคัญคือไม่ลอย ใครสนใจยังไงนะครับ ไปติดตามเพจเขาได้นะครับ แล้วก็ add ไลน์ไปซื้อก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ ikemen นะครับผม foundation นะครับอืมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย